ฟอร์ดลุยน้ำครั้งแรก
โอ้มอไซค์ไหวไหมนะ เขาโดนคลื่นนะ
ฟอร์ด ลุยน้ำครั้งแรก
เฮ้ยเขาไม่กลัวตกข้างทางเหรอ
เขาน่าจะจำทางได้พี่
จำลองเลยไหม
ลุยน้ำครั้งแรกขอให้ผ่านไปได้ด้วยดี ไป
เฮ้ยหมาเล่นน้ำ
สุดยอด ขับสี่อุ่นใจอย่างนี้นี่เอง ขับสี่อุ่นใจไปได้โอเค แจ๋ว
ออดี้
สีขึ้นนะ
อ้าวน้ำท่วมเหรอ
ใช่น้ำท่วม
อ้าว โอ้ไปได้วะเนี่ย
อ๋อดีมาได้เราก็ต้องไปได้สิ
ใช่เหรอพี่เขาวนเลยดิ เฮ้ยเดี๋ยวดูความสูง
อืมออดี้กลับรถบอกเฮ้ยเขากลับหมดเลยอะมา
เออเขาไม่ไปมา
ไม่กล้าลุยด้วย
นี่ไงน้ำท่วมข้างหน้าโปรดใช้เส้นทางอื่น
คลิปแล้ว
รถบรรทุกลุยได้รถเก๋งไปไม่ได้
เราไม่กล้าไปใช่ปะ
มาไปได้ปะล่ะหรือไปไม่ได้
ดูคันนั้นนั่น
โอ้ยมอไซค์ไปจริงเหรอ
เขาขี้เกียจอ้อมเขาก็ต้องไปอ่ะ ดูท่าเขาจะไปอยู่นะ
ต้องดูสองคันนั้นนะ ไป
เฮ้ยหมาเล่นน้ำ
สุดยอด ขับสี่อุ่นใจอย่างนี้นี่เอง ขับสี่อุ่นใจไปได้โอเค แจ๋ว โล่ง ไป
เฮ้ยหมาเล่นน้ำ
สุดยอด ขับสี่อุ่นใจอย่างนี้นี่เอง ขับสี่อุ่นใจไปได้โอเค แจ๋ว